สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าอีกแล้วนำพา ท่านมา เอางัวเอาควายเข้าลักงัวเอาเข้าลักแล้วเลย พ่อแม่พี่น้องยังเหลือแต่ควายเนาะ โอ้ย อากาศลมแฮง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  คิดว่าสิร้อนก็ยังบ่ร้อนยังหนาวคือเก่า หนาวกว่าเก่าอีก ลมอะลีอะลอ ป๊าดโต ลมแฮงอะลีอะลอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนาวเป็นหนาว กับบรรยากาศยามแลงแลง อันนี้นี่เบิ่งแหน่พี่น้อง สิแตกมื้อใดก็บ่แตกนี่ ท้องจนว่า อะลีอะลอแล้วยังบ่ออกอยู่ มื้อใดมันสิน้อง มันสิได้พ่อแม่พี่น้องบ่หึ นี่นะ ท้องนะเบิ่งแหน่ โอ้ย เบิ่งทางหน้าดู ควายแม่ซื่อพี่น้อง อันนี้ควายแม่ซื่อ มื้อใดมันสิได้ ท้องจนว่าเลียลอ จนสิแตกปุแล้วบ่จัก ก็บ่แตกจักเทื่อพู้ ความท้องใหญ่ ควายตัวนี้ อายุห้าปีพี่น้องเอ้ย ยังบ่เคยมีน้องจักเทื่อ เทื่อนี้แหละท้องใหญ่ขนาดเลย เพราะว่าเขยหล่ามาอยู่กับปีสองพันสิบเก้า มาก็ มันก็ ยากินนมเลยเนาะ ตอนนี้ก็สองพันยี่สิบสี่น่าสิห้าปีหกปีแล้วแหละ ถือว่า นานได้ลูกขนาด แม่ก็มานคือกันพร้อมกันเลย ห้าหกปีจั่งได้น้องหนึ่ง ปู๊ แต่ถึงเวลานี่วัยเต็มที่แล้ว ย่างก็จะบ่อยากไป ความ ท้องใหญ่เพิ่น ย่างก็จะบ่อยากตีง โอ้ย ลุ้นอยู่มันสิได้ มื้อใดมันสิได้ลุ้นอยู่ ท้อง โอ้แหน่พี่น้องท้องเพิ่น โอ้ย เจ้าว่าแฝดบ่จัก สิได้ลูกแฝดบ่จักเนาะ ท้องอย่างใหญ่เลย กลมปึ๊กเลย แม่กะท้องคือกันแม่กะท้อง ตอนนี้ก็ฮอดเวลาเอางัวควายเข้าลักเลยเนาะ บรรยากาศลมลมลมแฮงอีหลีหลอ ผูกเรียบร้อยพี่น้อง ผูกไว้ในไร่นาเลย ขี่ใส่ไร่นาเลย แต่ตัวแม่ม่านนี่เราบ่ได้ผูกเนาะ เราสิปะไว้เลย ให้กินหมดมื้อหมดเว็นนะหมดคืน ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง พันชั่วโมงเลย ปล่อยตลอดเลยทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืน ยามมันอยากน้ำเนาะ ตัวม่านม่านน้อยไอ้ม่านใหญ่นะผูกอยู่อย่ามันไป ตัวลูกมันนี่ผูกมันบ่ได้ผูกเนาะแต่แม่มันน่ะผูก อย่ามันลักไป จักหน่อยเขาเจ้าก็ผูกเด้นี่แถวนี้คือกันพี่น้องเอ้ย ย้ายอยู่แถวนี้ทั้งงัวทั้งควายคือกัน บ้านเราสินิยมผูกตามไร่นาเลย ตั้งตารอลุ้น ทั้งรอทั้งลุ้นตื่นมื้อเช้ามามื้อใด คือว่าได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ยังบ่ได้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยตั่งตารอคุมื้อ หากบ่เห็นได้จักเทื่อ ย่างย่างนะจนว่าสิบ่ไป หากแต่บ่เห็นได้เนาะไปไล่ควายเขาก่อนควายเราผูกบ่ควายเขาบ่ได้ผูก จักหน่อยมันสิชนควายเรา เขายังบ่ทันเจ้าของเขาเจ้ายังบ่มาผูก ชนบัดควายผูกมันสิหนีบ่ได้ ตะเว็นก็ลับขอบฟ้าเลยพี่น้อง มามื้อนี้บัด ตอนแรกนี่ลมมาเรียรอมามื้อนี้ แต่เก่าบ่ได้ลมปานนี้ อุณหภูมิสิลดลงเลยอีบ่จักเด้อเนาะ ตะเว็นตกแล้วโอ้งามขนาดเลย เป็นภาพที่สวยงามเลย ตอนนี้ห้าโมง เดี๋ยวค่อยลาเบิ่งก่อนจักนาทีเนาะ ห้าโมงเช้านาทีพี่น้อง ของวันที่เช้า ตะเว็นตกแล้วทางฝั่งลาวเฮา สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาที ของวันที่ยี่สิบเดือนสิบสอง เดือนธันวา สองพันยี่สิบสี่เนาะ ตะเว็นตกแล้ว บ่ได้ยากจักดี แป๊บเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันฮอดหกโมง ห้าโมงยังบ่ครึ่งซ้ำตะเว็นตกเลย คันเวลาขึ้นก็หกโมง บางทียังบ่ฮอดหกโมงก็ขึ้น ตกก็บ่ทันฮอดหกโมงก็ตก ตกไวอีหลี คันไผอยากสัมผัสบรรยากาศหนาวเชิญมานอนในนี้ได้เด้อนี่ หนาวเต็มที่เลยนะนี่ ลมพัด ลมตีเข้ามาเต็มๆเลย จนว่าหลังคาเถียงก็หมุน บ่ต้องห่วงเลยนี่ มีหมอนมีมุ้งให้เรียบร้อย ความหนาวก็เต็มสิบพู้น มันสิพัดมาแต่ทางพู้นเลย วงวงวงเข้ามาเลย อัดเข้ามาเต็มที่ ใครต้องการสัมผัสบรรยากาศหนาว เชิญได้เชิญได้ มีไฟให้พร้อม โอ้ไฟก็มีก๊อกน้ำก็มี เหลือแต่ใจเนาะ เหลือแต่ใจว่า เหลือแต่ใจกับความกล้าว่าสิกล้าบ่กับบรรยากาศหนาวแบบนี้ ไก่ก็ต่าวมา สิเข้าเรือนเข้าซานล่ะ สิมาอยู่มานอนล่ะ แบ่เขานี่ก็พอแล้วได้มานอนในอันนี้ เฮือนรถไถนี่เฮ็ดให้แบ่นอน แถวนี้ก็สิเป็นสถานที่ จ้างวงหมอลำ มาลงพี่น้อง พี่น้องก็หลายผู้หลายคนก็แนะนำ วง นั่นวงนี้ทางฝั่งไทยเนาะโอ้ บ่มีเงินดอกพี่น้อง <laughs> บ่มีเงินจ้างเนาะ ค่าจ้างเขาเจ้าวงแต่ละวง บ่ต่ำกว่าหลักแสน หลักแสนบาทเนาะโอ้บ่มีเงินจ้างดอกพี่น้อง จ้างแถวบ้านเฮานี่แหละเนาะ ใครแน่ <laughs> อันนั้นคนละประเทศอีกจ้างมา บ่ได้ว่าแต่แสน สองสามแสนพู้นบ่จักเนาะค่าจ้าง เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินจ้าง แพงเกิน สำหรับเฮา คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี